สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับคุณพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ก็ พา FC ทุกท่านนะครับมาอยู่กันกับครอบครัวน้องพรีมนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น้องพรีมกำลัง สิรำถวายปู่นะครับเพื่อขอโชคขอชัยให้นะครับหลังจากรำแล้วน้องพรีมสิได้ตัวใด มื้อนี้เฮาก็มาตามลุ้นกันครับพ่อพี่น้องครับหลังจากที่น้องพรีมรำเสร็จให้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปสัมภาษณ์ต่อแม่น้องพรีมนะครับว่า แม่น้องพิมพ์ฝันจังใดนะครับตัวเลขนี่ใกล้เคียงกันบ่กับน้องพิมพ์หรือจังใด ฉะนั้นแล้วสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะครับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ให้ว่ามีลุ้นในคลิปนี้ถึง2คนคือน้องพิมพ์กับแม่น้องพิมพ์นะครับที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ พ่อพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอแล้วนะครับคันชื่นชอบคันติดตามอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อครับพ่อพี่น้องถือว่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มีตัวเลขตัวเด็ดตัวดีอยู่ทางใดแอดก็สินำมาฝากตอนพี่น้อง FC จังซี่เอาบัดที่นี้ก็มาเบิ่งน้องพิมพ์ล่ำนะครับหลังจากล่ำแล้วนะครับน้องพิมพ์สิได้เลขตัวใด แล้วก็ค่อยไปฟังแม่น้องพิมพ์ต่อไปอีกในคลิปนี้ล่ะครับ
ตนเป็นที่ บูชาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริง สัจจาและวาจาที่ตั้งมา ขอองค์ ขอจงทรงประทานให้ท่านพ้นสำเร็จจริงถวายความบูชาองค์นาคา ทรงดลและบันดาลแม่ลูกท่านเจริญบุญ ขอคุณพระชินสี นางนาคี แห่นาคา ทรงโปรดเมตตาให้ผู้ข้าสุขสมหวังหวังสิ่งใดให้สม
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากน้องพิมพ์ล่ำเสร็จแล้วนะครับก็ให้โชคให้ชัยพ่อแม่พี่น้อง FC มาก็คือ วันที่1 เมษายน 2565นี่นะครับก็ให้มา506ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมใส่สติก่อนที่ลงทุนนะครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็ คือสิเห็นชัดแล้วนะครับสำหรับตัวเลขน้องพิมพ์แนวทางน้องพิมพ์ก็ได้วันนี้ก็มาฟังต่อนะครับจาก แม่ของน้องพิมพ์นะครับว่าฝันดีแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนฝันหลายมือต่อกันมาแล้วฝันดีมากนะครับซึ่งที่เพื่อนที่ฝันจังไดนะครับมาฟังไปพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่น้องพิมสวัสดี
แม่น้องพิมพ์ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวังหนึ่งนี่หลังจากที่คุยกับพ่อน้องพิมพ์ไปแล้วเนาะได้แนวทางจากพ่อน้องพิมพ์ไปแล้ว ก็ยังขาดอันใดอันหนึงอยู่ก็คือขาดทั้งแม่น้องพิมพ์นี่แหละวันต่อไปวังหนึ่งเอื้อนกันแตกเซี่ยวๆอยู่วังหนึ่งแต่แม่น้องพิมพ์ค่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ไว้ถ้ากินข้าวบ่ายว่ามันข้าวเที่ยง
<laughs> ไปงุมหมกหอยมา
ตอนนี้ก็ หลังงุ้มบักหอยบ่
จ้าไปงุมหมกหอยมา
บักหอยมีตัวใหญ่
จ้า
โอ้กะกะกะว่าสิต้มหอยจิ้มแก้วซั่นบ่
<laughs> วางสั่นละจ้า
โอ้คักอยู่ดิต้มหอยดีๆเฮ็ดแจ่วแซ่บๆเนาะ บัดนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิมาถามว่าน้องพิมพ์เนี่ยเว้าเลขตัวใดแน่ก่อนสิ ถามเรื่อง แม่น้องพิมพ์ฝันอีหยังหั่นล่ะก็สิมา ย้ำให้ FC ฟังจักหน่อยว่า น้องพิมพ์ว่าจังไดในส่วนตัวเลขนะแม่นเขียนไปนี่ถือว่าพ่อน้องพิมพ์บ่มั่นใจว่า เพิ่นบอกถือตัวว่าจังซี่นะ
หนูก็จำบ่ค่อยได้ไปแต่จำได้ว่ามี95 95กับสิแม่นจ้า659ล่ะ
มี 659
95กับ 56ล่ะ
56คือ57
ประมาณนี้หนูก็จำบ่ได้เพราะว่ามื้อนั้น
56 57เอาเติมให้น้ำแน่เด้อซั่นน่ะคันว่างซั่น
แต่ก็มันก็อยู่ในนี้ไง
มันก็อยู่ในนี่ก็
จ้ะ
มันเป็นอันเดียวกัน56 57ที่จริงเลข3ตัวก็บอกคือ659แม่นบ่
จ้าจ้าแม่นจ้า
แต่เลข2ตัวบอก
สองตัวเพิ่นก็บอก65กับ59
โอ้
จ้ากลับไปอยู่นี่ล่ะเลขของคนพี่จ้าแม่นแม่นค่ะ
65กับ 59กับ 57นี่เนาะ เอาก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่า พอน้องพิมพ์ก็จำได้อยู่เนาะบัดนี้ ประเด็นสำคัญบัดนี้ มาเอาผู้ฝันแม่นเด้บัดนี้ ผู้ฝันแม่นฝัน เข้าตลอดจังซี่นะงวดบางหนึงเป็นจังไดความฝันงวดบางหนึงได้มีผู้ถือได้โชคได้ชัยนำบ่
ผู้ตีในคอมเมนต์เพิ่นก็ตีถือกันแล้วจ้าถ้าแม่น้องพิมพ์เป็น ตีบ่ถูก
โอ้ผู้เพิ่นตีเบียนกันให้ว่าตีฝันเฮาเขาเจ้าก็ได้โชคนำเสย
จ้ะเพิ่นก็บอกว่าแม่น้องพิมพ์38แหมเป็นหยังคือบ่ตีหัวน่ะก็0เป็นหยังคือบ่ตีใส่038เพิ่นว่ามันก็ <laughs> หนูก็
โอ้ ถือฮอด3ตัวลางคน
แม่นจ้ะ
นั่นเห็นบ่เอ้า บางนึงนี่ผมก็บ่ได้มาทายค่าผ่าตัดใส่ติ่งอักเสบยารุนแรง
<laughs>
ให้ว่าไปหาหมอหมอบอกว่าใส่ติ่งใกล้สิแตกแล้วตอนนี้ใส่ติ่งบวมถึง80เดซิเบลว่าซั่น
<laughs>
คันเหลืออีก2โอเวอร์ผ้า4สโตรกสิแตกว่าซั่น
เจ็บบ่ทัน
เจ็บบ่ทันตัวนี้ <laughs>
เก็บว่าท่าน
พอดี
เก็บแตก อ่ะวันนี้ก็สิมาว่าฝันงวดนี้ละ จับจ่อเข้ามาก็คืองวดวันที่1เมษายน2565ฝันจักเที่ยแล้วตั้งแต่ต่องวดมาจนฮอดมื้อนี้
ไปนอนเฮียนใหม่นี่ฝันดีจ้ะ
แน่ยันใหม่จังได
นี่จ้ะเฮียนเฮ็ดใหม่
โอ้หมายถึงว่าหลังใหม่นี่เนาะ
จ้ะแม่นแม่นค่ะจำความฝันได้แบบ
โอ้ตอนนี้ก็
เป็นถ้อยเป็นคำเลยล่ะ
เหมาะ
จ้ะ
โอ้ให้ว่าเฮ็ดแล้วโดนบ่ได้แล้วเฮือนนี่
ก็ได้ประมาณจัก10แปดครึ่งเดือนละมั้งจ้ะได้ละจ้ะ
บ่ ให้ว่างวดก่อนเลขงวดก่อนนี่ท่านได้นอนเฮือนหลังนี้ไป
ก็ งวดก่อนก็บ่ได้ขึ้นจ้ะบ่ได้เป็นหลังขึ้นแต่ว่าหั้งไปนอนคืนฝนตกพากันปูสาดนอนกับพ่อหลวงพิมพ์ที่ว่าพ่อหลวงพิมพ์มาซับหัวนอนอยู่จ้ะ
โอ้ โอ้โอ้นั่น
ที่มาซับหัวน่ะ
ครับผมครับ
รอบแต่บ่ได้เฮ็ดพื้น อันนี้เฮ็ดพื้นแล้ว
บ้านนี้แล้วทั่วรั่วดีแล้วมีบ้านเลขที่ไปเฮียนเพิ่นให้บ้านเลขที่บ้านเลขหยังบ่
จ้ะ บ้านเลขที่
มีแต่ว่าแม่บายศรีมาครับมื้อนั้น
ไอ้ แม่น
ย่าบายศรีเพิ่นมาเทียม
เพิ่นวางไหน
เพิ่นเขียนให้9 9
92 924
924กับ91
โอ
924 กับ 91
้ หมายถึงเพิ่นมาขึ้นเฮียนให้นี่เนาะ
แม่นจ้ะตรงกับวันเกิดน้องพิมพ์
เพิ่น โอ้เพิ่น
วันเกิดน้องพิมพ์นั่นล่ะมื้อนั้นเพิ่นมาวันที่18
เพิ่นเขียนให้924
แม่นจ้ะ
จับหยังก็กับ28บ่
บ่จ้ะอันนี้อัน
กับ
91 91
91อันนี้คือ
โอ้กับ 91
วันที่18เพิ่นมา งานวันเกิดน้องพิมพ์
โอ้ กับพอดีมาท่วมเป็นพิธีขึ้นบ้านพอดี
จ้ะแม่นค่ะ
เนาะแต่บ้านเลขที่บ้านก็ยังบ่ได้ดอกบ้านเลขที่เฮียนนี่
จ้ะ จ้ะ
ยังบ่ได้ก็คือได้ตั้งแต่เลขแม่บายศรีเพิ่นมาทำพิธีขึ้นเฮียนให้นี่เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
ก็คือ924กับ91
จ้ะ
บ้านนี้หลังจากขึ้นไปนอนทั้งเฮียนแล้วฝันโลดบ่บัดนี้เฮ้ยจังไดเฮ้ยท่าหลับอยู่ซั่งก่อน
รับก่อนจ้ะ
โอ้หลับก่อน
แม่น <laughs> ฝันว่าปู่ชีพขาวเลยมาถาม
คืออยู่ซั่น บ่
จ้ะ
ผู้ชีพขาวที่เพิ่น ปกปักรักษาอยู่แถวนี้เนาะ
จ้ะปู่ข้างล่างอ่ะจ้ะ
โอ้ที่อยู่หม่องโพ้นนั่นบ่
จ้ะแม่นจ้ะ
เพิ่นมาว่าจังไดก่อน
เพิ่นมาถามวันเกิดน้องพิมพ์ เพิ่นว่าวันเกิดน้องพิมพ์วันที่เท่าใดหนูก็เลยบอกว่าวันที่18มันเราก็เลยถามว่าวันที่19นี่ของผู้ใดหนูก็ฝันว่าหนูจำบ่ได้ บัดนี้วันที่20น่ะปู่เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นเองว่าวันที่20น่ะของปู่เด้อปู่บอกน่ะ วันที่20น่ะ ของปู่ชีปะขาว
ได้ยินคักๆนี่ล่ะติ
ได้ยินจ้ะ
วันที่20นี่ของปู่เด้อ
จ้ะ ฝันเกี่ยวกับปู่น่ะสองคืนเรียงกันคืนที่สองแต่ว่าฝันสั้นๆฝันเรามาเอิ้นหนูก็จ้าออกเป็นเสียงเลยนี่ล่ะจ้าว่าซั่นปู่ชีปะขาวมาหาออกเป็นเสียงคักๆเลยล่ะแล้วก็สะดุ้งขึ้นป๊าดปู่ถามตัวนี้เดี๋ยวขนหัวลุก
อืม
คืนที่สองมาแล้วก็มาถามเกี่ยวอายุน้องพิมพ์
อืม อืม
วันเกิดวันที่เท่าใด
อืม
18 19เจ้าของไผจำบ่ได้แต่วันที่20เพิ่นก็เลยว่าของปู่เด้อวันที่20เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อันนี้ก็ฝันสั้นๆแต่ว่าก็สองเที่ยที่ฝันเห็นปู่
วันที่18วันเกิดไผ
จ้า
ก็เลยตอบว่าของน้องพิมพ์
แม่นจ้ะ
อืมแล้ววันนี้ แล้วถามว่า19วันเกิดไผคือกันบ่
แม่นหนูก็ว่าหนูจำบ่ได้เจ้าของไผเพราะว่าของแม่น้องพิมพ์ก็บ่แม่น19
โอ
ของแม่น้องพิมพ์เป็น15น้องพิมพ์18 แต่เพิ่น
้ หลังจากนั้นปู่ก็เลยว่าวันที่20นี่ของปู่เด้อสบ
แม่นจ้ะ
อืม วันที่20ปะที อันนี้ที่ตีเป็นเลขบ่ฮึ ตีเป็นเลขบ่ฮึเพิ่นให้เลขบ่ฮึจังไหน
อันนี้ก็ คันให้หนูตีเลขเป็นเลข3ตัวนี้หนูสิตีเป็น209เพราะว่าปู่
902 209เนาะ
จ้ะแม่น
มีฝันอีกบ่บัดนี้หลังจากหันมา
ฝันจ้ะมื้อวานก็ฝันมื้อคืนก็ฝัน
คือฝันดูจะเนาะบัดนี้เนาะ
ฝันเห็นคนตาย
ฮะ
ฝันเห็นคนตาย
ขึ้นก่อนบ่คือขึ้นเมื่อคืนนี่
มื้อคืนก็ฝันจ้ะฝันเห็นอ้ายผู้เพิ่นเสียไปโดนแล้วฝันเห็นเลา
ล้วนแล้วก็เกี่ยวกับคนตายเอามือก่อนสิมาเอามือขึ้นมันหลายฝันเนาะข่อยก็สิแยกข่อยสับสน
แม่นจ้ะ ไอ้คืนก่อนหนูฝันเห็นย่าท่อนย่าผู้เลาขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมจ้ะ
ครับผม
ฝันว่าเลาตาย
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กลางบ้าน
แม่นค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่
มี
ฝันว่าเราตาย
แม่นจ้ะฝันว่าเลาตายบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งไปเอาแขวปลอมเลาออกมา
อืม
แล้วเอามาใส่มืออัว แขวปลอมเลาน่ะ คู่หนึ่ง
ครับ
เอามาให้ไว้ใส่ว่าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม เอ้า บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าเดี๋ยว งานศพแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องงัวควายตายหลายๆเพิ่นบอกอูน่ะ
อืม
เพิ่นก็พาย่างเลาะไปเด้ผู้ชายผู้นั้นพาไปเบิ่งหลังจากเอาแขวปลอมย่าเลามาให้แล้ว
อืม
แต่ว่าก็เลยให้พ่อน้องพิมพ์ไปถามว่าย่าเลาอายุจักปีก็เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่
17
บ้านเลขที่17
17หรือ71 17จ้ะ
17เนาะ
นี่แหละ
เพิ่นอายุเท่าไหร่เนาะ
76ครับ
76
ถามมาหมาดๆเพื่อน
โอ้
76หรือ70 76
อายุเพิ่น76เนาะ
จ้ะ
โอ้ชัดเจนชัดเจนรอบคอบดีมาก ผู้ฝันกับผู้ ไปถามนี่โอ้ทำงานสอดคล้องกันได้ดี อ่ารอบคอบดีมาก
<laughs>
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เพราะว่าฝันแล้วก็สิให้ไปถามหนูก็ฝันเห็นผู้อ้ายเพิ่นตายอีกก็สิให้พ่อน้องพี่ไปถามฝันเห็นแต่คนตายแหม
อืมคือเมื่อคืนนี่ฝันหยังบัดนี้มื้อล่าสุด
ฝันเห็นอ้ายไส้อ้ายฮักเด้อจ้ะ
อืมอืม
เพิ่นตายเพิ่นมาเล่นนำเพิ่น มาเล่นเพิ่นมามองพาลูกพาเมียเพิ่นมาหาล่ะในความฝันน่ะ
อืม อืมอืม
มาเล่นนำพวกหนูเล่นคือจังเราบ่ได้คือจังเราบ่ตายล่ะในความฝันน่ะแต่เราตายเป็นได้2
อืมอืมอืม
ปี 3 ปีแล้วจ้ะ
เป็นบ้าแล้ว
อันขึ้นสุดท้ายสิตีไว้เนี่ยสิไว้แนวใดนี่แต่ว่าจังไดมันสิก็สิคงศูนย์อยู่ดินี่เนาะเป็นจังซี่เนาะ
ศูนย์คันให้หนูมักเด้อ ผู้ชายนี่ก็สิบ่ แม่หญิง
ดื้อป่ะนี่
045บ่4050บ่
เอาสิเราอายุเท่าไหร่ผู้ตาย
<laughs> หนูจำบ่ได้อ้าย
บ่
จ้า แต่ว่าเลขหนูว่าคิดว่ามาศูนย์
ฝันว่าย่าตายมันสิมีบ่40ผู้หญิง4
นี่ล่ะ 40
ฮะ
เออ
ผู้ชายพร้อมแล้วตาย
ย่าบ่เราเฒ่าปานใดละอายุเท่าไหร่
จ้า
ก็
ก่อน
ก็ 76 นี่จ้ะ
76ปีนี่ล่ะแต่ว่าฝันว่าผู้หญิง
76 ปีคือบ่ตีเป็น9สัก90ซะบ่ฮึจังได๋
จ้า
ผู้หญิงนี่แหละ
ผู้หญิงอยู่แต่ว่าเราเฒ่าเลยเด้70กว่าปีนี่ถือว่าเฒ่าดิ
กันให้เพิ่นเนี่ย 40
น้ำเก่าได้ไป
กันน่ะ
บ่ หากะลองเบิ่งก็แล้วแต่ผู้ใดสิใช้ดุลพินิจจังได
940 บ่ แต่มาละ40
ผู้ใดสิใช้ดุลพินิจจังไดก็พิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าในส่วนตัวแม่น้องพรีมนี่นะครับก็ คิดว่าสิมีศูนย์ล่ะวันต่อไปFC
จ้า
มีความคิดเห็นจังได
จักสิว่าศูนย์หยังล่ะ
ก็ว่ากันไปเนาะ
เพราะว่าฝันมาฝันย้ำอีกแหม
ก่อนที่ซื้อนี่ก็คิดว่าติดศูนย์ละวันต่อไปแต่ว่าบัดเลขออกแล้วสิกลายเป็นศูนย์สิกลายเป็นโมโหแต่ละเลขบ่ถูก เนาะ
<laughs>
อ่ะก็สรุปว่า ผู้ใดมักนำบ่ศูนย์ก็ได้คันบ่มักก็แปลความฝันเอาเองตีนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันกันไป ว่าน่าสิเป็นตัวใดจังซั่นจังซี่ก็ว่ากันไปครับ ทั้งช่องก็ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีให้จังซี่ตัวเลขขออนุญาตแม่น้องพิมพ์ถือให้ยักบาทนะครับนี่เนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็เปลี่ยนจังซี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ หาเบิ่งไปนำกัน ขอโทษขออภัยทั้งเทียกับเว้าเลียนเว้าหัวบ่ให้มันเครียดนะครับพ่อพี่น้องครับเว้าเลียนเว้าหัวกันกับแม่น้องพิมพ์นำนี่ครับ ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ความฝันมันก็ตีออกมาได้กะ209 40 50จังซี่ล่ะครับผู้ใดมีความเห็นต่างหลายก็นี่ก็พิจารณากันไป นะครับในส่วนของ บ้านเลขที่ นะครับของคนที่ฝันว่าตายนี่ก็คือยานี่แหละที่เพิ่นเอิ้นยานี่ก็คือ17อายุเรา76ปี นะครับ ส่วน
เอาว่านั่ง
มือขึ้นบ้าน นะครับมือขึ้นบ้านแม่น้องพิมพ์นี่ก็คือ ยาเพิ่นพามาขึ้นบ้านขึ้นนั่นขึ้นนี่เพิ่นก็ ฝากตัวเลขไว้นำนะครับเพิ่นก็ให้โชคให้ชัยไว้หรือจังใดกับพิจารณาเบิ่ง แล้วก็ได้924กับ91วันต่อไป เว้าหลายมันใหญ่ห้างเว้าหลายมันหลายโตครับพ่อพี่น้องก็เอาซ้ำนี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับทั้งช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับความฝันผู้ใดฝันได้สุขูสุขคนทุกคนมีสิทธิ์ฝันครับ เพราะฉะนั้นความฝันผู้ใดตีถือก็ถือว่าได้โชคได้ชัยแต่ผู้ใดตีผิดก็ ก็ถือว่า พลาดโอกาสนั้นไปเนาะ
ครับผม
ผู้ใดก็มี ฝันทุกคนนั่นละแล้วแต่ว่าผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่น ฉะนั้นแล้วสาเหตุที่ตามแม่น้องพิมพ์นี่ก็คือเพิ่นเป็นผู้ที่เคยฝันแม่น เพิ่นเป็นผู้ที่เคยฝันแล้วถือได้โชคได้ชัยกับเลขกับเบอร์ตลอด ก็เลยมาตามความฝันฝากตอนพ่อพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้ว FC เห็น ควรเป็นตัวใด นะครับ เห็นต่างเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแบ่งปันแนวทางซึ่งกันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ จบการนำเสนอจังสี่ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแม่น้องพิมพ์สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ